สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการหงออนไลน์ได้อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาให้ความรู้อีกเช่นเคยนะคะในเรื่องของสื่อการตลาดดิจิตอลนะคะ ว่ามันเป็นไปอย่างไรนะคะ ซึ่งในหัวข้อที่แล้วนะคะที่เราพูดกันก็คือ Digital Communication นะคะใน อี พี แรกเนาะซึ่งใน อี พี สอง เนี่ยเรานะคะก็จะมาคุยกันในเรื่ององค์ประกอบสำคัญของ Digital Communication นะคะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย อ่ะนะคะ ข้อแรกเลยนะคะที่เป็นองค์ประกอบหลักของ Communication เอ่อ Digital Communication นะคะอย่างแรกเลยคือการที่เราเนี่ยรู้จักเครื่องมือดิจิตอลเนี่ยมากขึ้นนะคะเราเข้าใจ เอ่อเข้าใจวิธีใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ยในเช่นแบบอีเมลเอ่อโซเชียลมีเดียต่างๆเว็บไซต์นะคะซึ่งตรงนี้คือมันในแต่ละเว็บไซต์เนี่ยหรือในแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีคุณลักษณะความสำคัญมีข้อดีแล้วก็มีข้อจำกัดที่แตกต่างกันซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมในเรื่องของการสื่อสารได้เลยนะคะ อ่ะ ถัดมาข้อที่สองนะคะเข้าใจเรื่องรอยเท้าดิจิตอลนะคะซึ่งตรงนี้คือ เวลาเราเข้าสื่อออนไลน์ดิจิตอลเนี่ยหรือเข้าอินเทอร์เน็ตเข้าไปนะคะสิ่งหนึ่งที่เราอ่ะจะเจอเลยก็คือเราต้องยอมรับให้ได้เลยนะคะก็คือเราก็จะมีข้อมูลส่วนตัวนะคะเก็บไว้ในสื่อดิจิตอลนะคะทั้งเอ่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์นะคะหรืออีเมลรูปภาพเราต่างๆเนี่ยหรือมีการโพสต์หรือการแชร์คอมเมนต์ต่างๆก็จะอยู่ในสื่อดิจิตอลเป็นหลักเลยนะคะอ่ะ ต่อมาเลยนะคะสามนะคะการสื่อสารอย่างมีวิจารณญาณนะคะ การสื่อสารอย่างมีวิจารณญาณนะคะซึ่งตรงนี้นะคะ คือ เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้นะคะและประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้เลยนะคะอ่ะ ตรงนี้นะคะก็ในการสื่อสารเนี่ยก็คือต้องมีความเหมาะสมกับบริบทของกับบริบทของการสื่อสารด้วยนะคะ อ่ะนะถัดมาเลยนะคะก็จะเป็นการรักษาความปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของบนโลกของการสื่อสารเนาะเราก็จะมีการรักษาความปลอดภัยเช่นกันเราต้องเข้าใจนะคะและปฏิบัติตามแนวทางการรักษาความปลอดภัยในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวและไม่ทิ้งร่องรอยพื้นที่เสี่ยงนะคะสำหรับเว็บไซต์ที่ไม่น่าพึงพอไม่ไม่น่า ไว้วางใจนะคะหรือเกี่ยวข้องกับพื้นที่ออนไลน์เนี่ยคือก็อาจจะมีการเสี่ยงกระทำที่ผิดกฎหมายเช่นเดียวกันนะคะอ่ะถัดมาเลยนะคะอ่ะเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะทุกคนว่า อ่ะแล้วตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างอาชีพเนี่ยที่สามารถ ทำเป็น Digital Communication ไปได้เนี่ยคืออาชีพอะไรบ้าง อ่ะอย่างแรกเลยนะคะมันจะช่วยในเรื่องของการสื่อสารของเราเนี่ยเป็นหลักเลยนะคะเราสามารถสื่อสารจากอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะคะหรือมีการประชุมออนไลน์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะอ่าสามารถ เรียนรู้นะคะเรียนรู้การ เอ่อ การเก็บข้อมูลหรือการค้นหาข้อมูลเนี่ย หรือสามารถศึกษาผ่าน Zoom หรืออะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับตอนเราไปเรียนเนี่ย ปกติเราจะเรียนอยู่หน้าชั้นใช่ไหมอ่ะแต่พอเราได้เรียนอยู่เนี่ยแล้วอะค่ะ ก็คือเรียนสื่อออนไลน์เนี่ยเราก็สามารถเอ่อ เราก็สามารถที่จะหาข้อมูลไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยได้เช่นเดียวกันนะคะ มันก็จะง่ายกับเราและมีความสะดวกกับเรามากขึ้นนะคะอ่ะในส่วนถัดมาเลยนะคะ อ่าเป็นข้อดีนะคะในเรื่องของการโปรโมทนะคะสินค้าต่างๆของเราได้ด้วยนะคะ มีการโปรโมทด้วยแล้วก็มีการเอ่อ สามารถโพสต์สินค้าของเราเนี่ยได้อืมซึ่งตรงเนี้ยมันก็ง่ายกับเรามากตรงที่ว่าอ่าพอเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยเห็นร้านเรามากขึ้นน่ะ ตรงเนี้ยมันก็จะสามารถทำได้ง่ายมากขึ้นจริงไหมคะทุกคนนะคะอ่ะ อ่ะต่อมาเนี่ยคือก็จะช่วยสร้างเครือข่ายเนี่ยให้ได้มากด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการสร้างเครือข่ายเนี่ยเราก็สามารถเปิดมุมมองนะคะว่าในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยในเรื่องของ Model Business ของแต่ละเครือข่ายเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละบริษัทก็จะไม่เหมือนกันเนาะซึ่งตรงเนี้ยเอ่อมันเป็นการเปิดมุมมองทางดิจิตอลนะคะซึ่งก็มีให้ศึกษาได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะก็เหมือนหงมาสรุปให้ฟังเลยนะคะว่าแบบในสื่อดิจิตอลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เอ่อง่ายกับเรามากขึ้นจริงๆนะคะในชีวิตประจำวันเนาะเราไม่ต้องส่งจดหมายแล้วนะคะตอนนี้มีโทรศัพท์ก็สามารถใช้โทรศัพท์สื่อสารได้ทุกทั่วมุมโลกเลยนะคะ และนอกจากการสื่อสารทุกทั่วมุมโลกเนี่ยเรายังเรียนได้ทั่วโลกอีกด้วยนะคะด้วยหลักสูตรนี้เลยนะคะหลักสูตรนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะสาขาวิชานวัตกรรมดิจิทัลการสื่อสารการตลาดและแบรนด์ เอ็ม ซี เอ นะคะมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่นนะคะเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่แล้วนะคะปริญญาโทในช่วงเทอมหนึ่ง ทับสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะมีด้วยกันนะคะให้เลือกนะคะสองแผนด้วยกันนะคะแผนแรกเลยนะคะคือกวิทยานิพนธ์นะคะและแผนสองนะคะคือ ขอสารนิพนธ์นะคะซึ่งตรงนี้นะคะจะมุ่งเน้นไปทาง Media and Event Management นะคะอ่า และเปิดรับสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะคะเราสามารถเรียนรู้นะคะเรียนออนไลน์เนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้เรียนได้ทุกทั่วมุมโลกเลยนะคะให้สมกับเป็นการสื่อสารออนไลน์เลยนะคะ <coughs> เราสามารถสมัครได้แล้วนะคะรับทุนสูงสุดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเงื่อนไขเนี่ยเป็นไปตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ทางเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วก็สามารถเข้ากลุ่ม Facebook นะคะและ เอ่อ คิว อาร์ Code ไลน์ กลุ่มเพื่อปรึกษาได้เช่นเดียวกันหรือเพื่อสมัครก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกคนเนี่ยได้รับนะคะความรู้นะคะและนำไปใช้ได้อย่าง ทั่วถึงเลยนะคะสำหรับวันนี้หงออนไลน์เดย์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ